ยังเหลืออยู่บ่ละขวด
หัวบ่พอเลย
ฮะ
บ่พอเลย
บ่พอ แล้วบ่แสนเพิ่นสิซื้อมาให้ใหม่บ่
ยังทั้งหน้าอีกเด้
ทางหน้าอีก ใช้ทางหน้านะ ทางหน้าบ่ได้ใช้แล้วมันแต่ใช้อันไว้ตารางบ่แม่นบ่
ตัวนั้นก็ หัวของเขาเลยไม้ของเจ้าอะไรอันนั้นไหน
เออเอ้าเพิ่นบ่แถมเลยบ่
เงินเวียดนาม
ขอจะพ่อ ของพ่อแล้วบ่แม่นบ่ คือว่าของเจ้าของสวนอ้อย
ของเจ้าของสวนอ้อย
เอาสบายดีลูก ไปลำหน้าบ่ แม่ก็พ่อลำหน้าบ่ โอ้พุ่นน่ะอุตสาวอีรถผู้สาว เบิ่งว่าผู้สาว บอกลูกเคยข่อยพุ่นเด้อบ่ได้บอกเจ้าเด้อ สิมายิ้มไปสั่งอะนะ <laughs> โอ้สิงโอ้สิง โอ้แล้วคิดว่าข่อยบอกเจ้าบ่
แม่น
ว้าวว้ายบอกว่าบอกลูกเคยข่อยผู้ว่าน้องพิงอยู่รถ ดีใจก่อนนะทางนี้
ว้านี่ก็ไป
ฮะ คิดว่าพระอุตส่าห์ไม่ดี <laughs> ข่อยหยอกลูกเคยข่อย อืม อ้าโถโชซีแฟกหนึ่ง กราบทักทายสบายดีเด้อสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้าลุงเนาะเบิร์ดสู่สู่สุคน กะยินดีต้อนรับช่องสบุญบ้านนาอีกแล้วพ่อพี่น้องเลยมาพบพ่อในมื้อนี้เนาะทางสบุญกะ ได้เข้ามาเยี่ยมมายามทั้งบ่อสิงบ่ได้เข้ามา สองมื้อพ่อพี่น้องเลยหลังจากที่ว่า มื้อวันศุกร์เนาะวันศุกร์ก็บ่ได้มาวันเสาร์ก็อยู่กับน้องพิงพ่อพี่น้องเลย เป็นยากแน่เลยบ่ได้มาเยี่ยมมายาม กลับมาบัดนี้อ้าโธเนาะ ทางบ่อสิง ผลใช้ตะนางเรียบร้อยพ่อพี่น้องเลย คักดีบัดนี้มีแต่หัวนี่ได้เนาะ หัวปิดเรานี่ได้นี่ เห็นนะพักเป็นยัง ไว้อยู่ดี หนึ่งตะนาง เรียบร้อย สบายดีบ่สิง สบายดีเด้อโอ้ย หนึ่งข้าวแล้วว่าบ่นี่
โอ้ยหนึ่งเลย
ไว้หนึ่ง เอ้าบ่อยากว่าซะ
กิน โยเมียกันแล้ว
กินลูกมีแล้วก็แล้ว อืม ขู่ใจเราเนาะเอามาพี่ คักก็ดีหน่วยวิทยุเรานี่ แพงบ่ว่าสิ่งวิทยุนี่เท่าไหร่
โอ้300,000ปลาย
300,000ปลาย อ๋อ คุณมีไผมาบ่บ่นี่
มีบ่อแสนหาของเมืองหยา
โอแซน
หาของ
เมื่อแล้ว
เมื่อ
เอาตะนางทั้งหลังก็ยังบ่ได้ใช้บ่
นั่งเลย
ใช้แต่ทั้งข้างบ่ ใช้เมื่อได้ตะนางนี่
ไว้ใส่ วางมือสองมือนี่นะ
ว่ามันมาจากมือคือข่อยมันมามือเดียวนึง แม่นบ่ ข่อยบ่มามือเดียวเนาะ
มือ เอาลักมาแล้ว แล้วมามือที่สองมือที่สองเลยครับ
เป็นช่องกระดิ่งเลยบ่
ฟังรักเลยนะ
ไปฮอดใช้ทางหลังนี่ พาไปเบิ่งนะ ตะนางนะ พอฮอดทางหน้าเนาะทางหน้านี่ฮอดบ่แล้วยังเหลือทางหลังฮอดใช้ไปให้เบิ่งนะปะ
ทั้งหลายอีกแกะออกเลย
ฮะ
แกะออกที่ประตูเด้
เช็ดประตูบ่
นะ
โอ้เมื่อได้เฮ็ดประตูนะ เจ้าบ่เช็ดเองนะ ฮอดพี่แล้วนี่เนาะ ตะคั่วบ่พอบ่บ่สิ ตัวนี้นะ ยังเหลืออยู่บ่ละขวด
บ่พอเลย
ฮะ
บ่พอเลย
บ่พอ แล้วบ่แสนเพิ่นสิซื้อมาให้ใหม่บ่
ยังทั้งหน้าอีกเด้
ทางหน้าอีก ใช้ทางหน้านะ ทางหน้าบ่ได้ใช้แล้วมันแต่ใช้อันไว้ตารางบ่แม่นบ่
ตัวนั้นก็ หัวของเขาเลยไม้ของเขาเจ้าอะไรอันนั้นไหน
เออเอ้าเพิ่นบ่แถมเลยบ่
เรื่องลวดหนาม
ขอ ของพ่อแล้วบ่แม่นบ่ หรือว่าของเจ้าของสวนอ้อย
ของเจ้าของสวนอ้อย
เอาดูว่าของพ่อแล้วนะของพ่อเราขอเลยได้เนาะ ยังเหลือสองลักนี่บ่ นี่แล้วนี่ย่านแต่ตัวนี้นะมันลงนี่เนาะ นิ่งมาฮอดนี่แล้วเนาะ ยังเหลือข้างหลังนี่ ก็ซื้อมาพอดีอยู่แต่ว่าเฮาเอาไปค้ำเนาะบ่สิงเนาะ ไปค้ำเจหัวอันนี้มันแบบมันนะ แล้วนี่ข่าวว่าสิขุดขุมห้องน้ำบ่เมื่อไรขุดขุมห้องน้ำ
ฟังเบิ่งนี่นะ
ฟังเบิ่งฟังเบิ่งน้ำฝนบ่
เอาเบิ่ง มันได้แดดแล้ว
เอ้ยฝนก็ตกลงมาแล้วบัดนี้ ฝนตกดีดีเนาะบ่สิงเนาะ อะไรลูกเคย สบายดีลูกไปลำหน้าบ่ แม่ก็พอลำหน้าบ่ โอ้พุ่นน่ะอุตสาวอีรถผู้สาว เบิ่งว่าผู้สาว บอกลูกเคยข่อยพุ่นเด้อบ่ได้บอกเจ้าเด้อ สิมายิ้มไปสั่งอะนะ บ่สิงบ่สิง โอ้แล้วคิดว่าค่อยบอกเจ้าบ่
แม่น
ว้าว บอกว่าบอกลูกเคยข่อยผู้ว่าน้องพิงอยู่รถ ดีใจก่อนนะทางนี้
ว้าดูเลย
ฮะ คิดว่าพระอุตส่าห์ไม่ดี <laughs> ข่อยหยอกลูกเคยข่อย นิ่งจักมือบ่สิง นิ่งตะนางนี่
นิ่งหอนมือเลย
บ่ได้ฮอนมือ
แป๊บเดียว
ตอกตะปูตอกใส่ตะปูน้ำพร้อมบ่
ตะปูตอกเนี่ย
ตอกแล้วก็ทบ
ตะปูสามดอก
ตูสะ ตะปูซ้ำดอก
ตะปูสามดอก
โอ้ เจ้าว่าเป็นคนตอกนี่คือว่าแสน
ตั้งบ่อเสียนเนี่ยเขา
กินข้าวยังลูกเคย บอกละ กินข้าวกับใคร กินหมดละ กินข้าวกับใครแล้วอะ เกินแก้วก้อนหินเมื่อกี้นี่จะไปยิง ยังอะนะ
โอ้ยจะหายิงนกเข้า
อย่ายิงถูกเข้า เปลี่ยนเบิดเลยเนาะ
หายิงนกเข้า
ตูบตีบเราออกหมดแล้วบาทนี้ เป็นคักอีดีบาทนี้ โอ้แล้วทางไหม้ว่าสิ่งนี้ ทำไง มีไฟอันไฟนี่อีก ไฟโซลาร์เซลล์อยู่นี่อีกเลย ประมาณตูบเลยเนาะบาทนี้ มังตูบมังยัง หนึ่งตะนาง คน อ๋อ อย่างเราจะเสือมานอีกได้บ่สิ่งวันนี้ คักๆบัดนี้ เอาตูบเอานี่ออกได้แปลนเนาะบ่สิ่งเนาะ เป็นคักดีบาดนี้ เจินโพดนี่มันเบิดนี่บ่สิ่ง
โอ้นั่นปวกไง
ฮะ
ปวก ปวกไง
ปวก เอาอะไรก็ว่าใส่ห้องน้ำก็ได้บ่พอเจินมันมาพี่มาพี่ มันอยู่ห่มพี่ฝนยังตก คือว่าอันหมานแต่โพนนี่คือว่ามีแต่อึ่ง
อึ่งสองตัวสามตัว
อ๋อ เอาไปปิ้งบ่หรือไปปล่อย
โอ้ขังเนี่ย
ฮะ
ขังเนี่ย
ขังเมียด ขังมันยังบ่กินน่ะปล่อยรถ จะขังไว้ใช่นะ
โอ้ขังไว้กูไปเลยปล่อยแล้ว
ฮะ ขังไว้ในคุ
งาน
ไปมาสินั่นได้เนาะ สิบดย้อนได้โพนนี่หมักทำบาหมักทั่ว ได้กินหมักทั่วก็เจินโพนหมักทั่วหันในดินแนวเพียงบัดนี้เช็ดหมองไรห้องน้ำบ่สิ เพิ่นว่าเฮ็ดหมองใด
ว่าจะเอาวงโพสต์มันนี่
หมองใดก็
ว่าจะเอาโพสต์มันนี่นะของน้ำ
หมองนี้เลยหมองทั่วนี้
โพสต์ตรงนี้นะ
โพนนี้
เนี่ย
กกเหมือนนี่บ่
แม่ละ
ต้องได้เอาออกบ่ได้กลนี่เนาะ พอให้ห้องน้ำนี่ต้องกลออกบ่ได้ต้นนี่
แม่ละนะ
ลักยังแค่ตัวนี้นะลักขั่วบ่
ลักเสาหัว
เสาหัว อันนี้นะ ตอนเอาอีกน้ำนี่ จังได้กิน เอียนอ่อนใบอ่อน กินกับรับฉีดดับยัง มาจ้ะบ่ มาไผ
มาเพื่อน
โอ้ โอ้ <laughs> กอดเสือเจ้า โอ้สิมึงเนี่ยในมึงด่าหน่อยนะนะ หลอกจากหัวมึงหนาวจับหล่น นี่ก็บ่พ่อเจี้ยนก็ได้ว่าสิงโพนนี่นะแต่ว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดหยังเอาไว้เฮาเอาดินไว้ใส่ห้องน้ำมาเด้ เวลาเพิ่นสิเทพื้นเพิ่นต้องเอาดินปรับหน้าห้องน้ำเด้ ไผเสียหายทั้งพ่อสร้างคือเก่าบ่ ห้องน้ำนี่
ทาง
หึ
สร้างบนนั่นแหละ
ทั้งพ่อแล้วคือเก่าแต่ว่าตอนนี้เราลำให้ลำหน้าเนาะ คาเวียกอยู่ ไปโจะก่อน พอได้เข้ามารับมือเปลี่ยนไปพ่อพี่น้องไอ้ทำเอาสิ่ง ทีแล้วได้เปลี่ยนมีตรอกตะนางนิ่งเรียบร้อยแล้วพอ หัวก็คุดไว้ดี เจะเฮ็ดเองบ่หัวหรือว่าทางบ่แสนช่วยนำ
พากัน ขุด
พันคุด ช่วยกันติ
ซอยกัน
ตัวใดก็อ้อยเฮาไปปลูกให้เพิ่นนะติดอยู่บ่บ่สิง อันนั้นบ่แม่นบ่
คิดนั่นแหละ
ยันว่าบ่ติดอ้อยเพิ่น
ไปดอก
บ่มีหางแตนติบ่สิง มันย่านนะหางแตนนี่ ปะมานั่งเฮือนปะฝนตกปะ บ่อยากเข้าว่าคือมื้อหนึ่ง บ่ค่อยอยาก คนก็ลงมิดป๊บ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 พ่อพี่น้องเอ้ย ส่วนบ่สิงมานั่งอยู่เตียงก่อน อ๋อ ของดี เฮ้ยนี่ คือมีหยังบ่สิง
มันไปแล้ว
ฮะ
ไปแล้ว ทางมันอะไรคือทาง
ที่เจ้าอันอยู่หั่นบ่ อยู่หม่องอันที่เจ้าว่ามื้อนั้นบ่ เจ้าเอามายังซะนี่นะ
โอ้ย เขาเอามา
ใครเอามา เจ้าบ่ บ้านเจ้าเอิ้นหางหยัง
หางแตน
หางแตน ภาษาไทยมันเอิ้นหยัง
รู้แล้ว
<laughs> ฮู้แล้วติ ภาษาไทยมันก็เอิ้นหางแตนคือกันกับเฮาล่ะวะเนาะ ไอ้สิคือเดียวนะพ่อพี่น้องเอ้ย โอ้ เตียงบ่สิงจนเหลือนั่งบัดนี้เนาะ ขายบ่สิงเตียงนี่ สิเมือให้หลานไผ่ไอ้เพิ่นสิคลอดลูกนี่
โอ้ย ยังบ่รู้แล้ว
<laughs> ถามหยอกซื่อๆ พอไปเบิ่งฮ้านสวรรค์ ฮ้านอยู่สวรรค์หั่นที่เพิ่นขายอันเพิ่นเฮ็ดเตียงนี่เนี่ย มันเบิด สิซื้อเตียงไว้ให้หลานไผ่ หลานไผ่เพิ่นเฮ็ดสะแนน ทางหลานชายเพิ่นเฮ็ดโดด คือสิผู้นาเป็นแม่น้องอ่อนก็คือสิบ่กล้าขึ้นซ้ำ ไม้หักไม้หยังเบิดเลย เด้ ขอซื้อนำบ่สิงบ่ว่ามีหลายอันอยู่อะ <laughs> ขายบ่
โอ้ย นอน
ไว้นอน นอนตัวนี้เมื่อแล้วก็ไปนอนตัวนั้นติ นอนตัวนี้มันฮ้อนแล้วก็ไปนอนพุ่นบ่ เลือกโลดเนาะว่าสิงเนาะ ถามหยอกซื่อๆ บ่ซื้อดอก ผู้ใหญ่เพิ่นซื้อมาให้ได้ หยอกว่าสิง บางคนก็ว่า เออ ขาย ขายว่ะ ลองใจเราดิดนี่ซื้อไปพี่น้องเอ้ย มา วิทยุนี่เปิดนี่ดังคักดีเนาะว่าสิงเนาะ จะเปิดดังอีดีหู ข่อยมาแต่ปากทางได้ยินเสียงเพลงเจ้านะ โอ้แสนเราเข้ามาเราเมือแล้วติ แล้วเข้ามาอีกบ่
ก็บ่ได้เข้ามาหรอก
คือสิบ่ได้เข้ามาเนาะ บ่มีหยังบ่ แล้วมื้อใดว่างๆ สิมาช่วยเจ้าก้นต้นไม้นี่ออก จักมื้อก่อน ทำเจ้าบ่เฮ็ดก่อน พอต้องได้เคลียร์ได้เนาะ ต้องเคลียร์ถ่าไว้ขุดขุมของน้ำ ป้าผู้บ่าวหนึ่งเข่าใส่น้ำมือหนึ่งจนเต็มหม้อ นี่ว่าน้ำมือหนึ่งนะเจ้านะ ใส่น้ำมือหนึ่งลายปานนี้บ่หนึ่งเข่านะ
น้ำน้ำน้ำ
ฮะ
น้ำเอาหมดที่เลยหมู่หนึ่งไว้อีกเลย น้ำคนหนึ่ง
มันสิเฮ็ดไผมามือหนึ่งบ่ <coughs> แม่นบ่
โอ้ยไฟใหม่จะฮึกแล้ว
โอ้ยผู้บ่าวหนึ่งเข่ากับไผเฮ็ดไผใหม่มือหนึ่งอันนี้บ่ผ่านหรอกอันนี้ เมื่ออยู่ บ่เฒ่าให้พอดีอันนี้
อันนี้นั่น ตั้งใส่เกียงสามขา เข้ามา
แต่หนึ่งเคียงสามขาชุมไฟใช่
วันนี้มาใส่เตาบัด
คักบ่หนึ่งใช่เตา ตัวได้คักกว่ากัน
สำคัญ
สำคัญ ใส่เคียงสามขาเขาก็ใส่ฟืนสะดวกเนาะ แล้วใส่เตาก็ใส่ถ่านหนึ่งสบาย บ่เคยข่อยมาเวียนเวียนอยู่เดี๋ยวนี้ มาดินน้ำเรื่อยบ่ว่าสิ มาดินน้ำดุบ่
โอ้ยขึ้นมานี่
ไปไล่เห็นเฮามาแล้วสิมักมาดินน้ำเนาะ แต่ว่าเจ้าอยู่คนเดียวบ่กล้าขึ้นมาดินน้ำบ่
ผมกล้าขึ้นมาดอก
ย่านบ่บักละย่านเราบ่ บ่ย่าน เออ เราให้อยู่บ่ บ่ให้ เรามีขนมหลายได้เรามีขนมหลายเรากินบ่ได้เปลี่ยนได้ว่าสิ่งนะมาขอกินน้ำเหล้าโลดเราอยู่คนเดียว เนาะว่าสิ่งมีบ่ขนมในเฮือนนะ บ่มี คิดตัวนะว่าสิ่งนี้ เสื่องไผไว้อยู่ในนะ
บ่มี
<laughs> บ่มี เบิ่งสิเบิ่งขอเบิ่งหน่อยเด้อ ขอเบิ่งได้บ่
เดี๋ยว ปิดไว้อยู่
อ้าวบ่มีขอเบิ่งหน่อยเถอะเด้อ เบิ่งได้บ่
เ
แล้วแต่เบิ่งมีผู้สาวเสื่องไว้จักว่าสิ่งนี้ ไผ โอ้ยล็อกไว้อีก ล็อกในบ่ แม่นี่ดีบ่สิ่ง
อ้วนอยู่เฮ้ย
บ่เชื่อมีคนล็อกอยู่ใน
มัน ติดเทิงอยู่ แล้วเอาดึงออกมาเลยมันติดเทิงอยู่
ถึงไอโฟนนะมันอืดบ่ เวลาว่าสิ่งสิไปข้างนอกก็เป็นล็อกอยู่นี่เนาะ กุญแจล็อกนี่ เก็บไว้อยู่บ่หน่วยกุญแจนะ มาสิล็อกเพื่อนว่าบ่มีเห็นหน่วยกุญแจว่าบ่เห็นลูกกุญแจจ้ะ มามื้อนี้ก็มาพร้อมสายฝนให้พี่น้องเอ้ยฝนตก บ่ได้เข้ามาสองมื้อเนาะมื้อที่สามเขามาเยี่ยมเพิ่น มาดิดมาหัวนำบ่สิงเพิ่น บ่ได้แวะใส่เลยบ่สิงเอ้ยมื้อนี้ บ่มีของมาต้อนซับมีแต่ตัวกับหัวใจแล้วมื้อนี้ ติดหนี้เด้อมื้อนี้เด้อ บ่ได้ซื้อแนวสู้กำลังมาซับ ได้กินแล้วบ่แนวสู้กำลังมื้อนี้
ยัง
ยังอยู่ โอ้ยบ่ได้แวะซื้อซ้ำติดหนี้ติดหนี้เด้อมื้อนี้เด้อ มามื้อหน้าสิซื้อมาฝากเด้อ ซื้อเราเอาเงินให้ก็ไปซื้อบ่ได้คือเก่านี่ยันบ่กล้าป้าเครื่องของนี่ ได้บ่กล้าเข้ากับเวลาพอเราไปหันเจ้าก็ฝากชื่อเรา เรียกว่ากล้าไปน่ะเนาะครับ มานั่งพี่มานั่งพี่นั่งมันข้างว่าซิงพี่ไว้ ไปถามนี่ไว้ กินข้าวกับหยังก็ลูกวันนี้
กินข้าวกับไข่
หืม
ไข่
ไข่ไก่ซื้อเอาบ่หรือไข่ไก่ในเฮือน
อะไรเป็นไข่ไก่
หืม
ไข่เป็ด
ไข่เป็ดหลายบ่ บ่หลาย ตัวนะหันหน้าพี่เออไม่เฒ่าสิถามนี่มีหลายบ่ไม่เฒ่าสิซื้อนี่ไข่เป็ดมีหลายบ่ในนา
ไม่ได้ซื้อเป็ด
ฮะ
แต่ไม่ได้ซื้อเป็ดแม่ของเครื่องจะซื้อเป็ด
เอ้ากินไข่เป็ดมาใช่ช่ะ
อ๋อไปซื้อน้
โอ้ไปซื้อเอาอยู่ในห้างเพิ่นมาต้มบ่ดูทอด
ำ
เออไผเอาน้องซะบ่นี่
บอกเลย
ไอ้เด้ เจ้าน้องกุ้มบ่ บ่กุ้ม เจ้าน้องตีนะเจ้านี่ <laughs> ดูเจ้าของดินไว้พี่น้องเลย หยอกเพิ่นเนาะ จะได้เมื่อปะบ่สิงแล้วบาดนี้ จากมือจะเข้ามาเยี่ยมใหม่แล้วบ่สิงเด้อ โดยเดี๋ยวจะซื้อแนวสู้กำลังมาฝาก ได้ไปอยู่บ่ในบ้านนะ ตอนนี้ได้ไปอยู่บ่
ยังคนไป
ในบ้านก็สมมุติว่าเจ้าไปนี่เจ้าออกทางง่ายพี่บ่หรือเจ้าลัดเข้าไปพี่ลัดไปทางป่าพี่
ไปนี่ก็ได้
ฮะไปนี่
ไปนี่เลยย่างตัด
มันบ่หกบ่
โอ้ยตีทางอยู่
ใช่หนทางนะ
ต้นทางนี่คือหนทางไปเลย
สมมุติว่าลัดขึ้นทางนี้มันบ่มอบ่หันค่ะย่างนายหลังเห็นหลังคานี่เป็นหยัง
โรงงาน ไม้อัด
โรงงานไม้อัด เออ
โรงงานไม้อัดแต่ว่า มีคนเผาอยู่
ส่วนนายเจ้าย่างทางไหน ขึ้นซื้อนี่เลยซื้อรักฐานีนี่
ย่างความมาดีแล้ว หลอกแจกำแพงมันไป มงพวกไม้สูงๆนี่นะ
เออ หมองรักฐานีนี่
พวกไม้สูงๆเลยย่างเข้าถึง
อ๋อ
ไปทางใหญ่ก็ดี
เจอหันค่าเลย
ย่างไปทางสุด
มีหันค่าอยู่วะบอกไหน
เลย
อยู่พุ่น
ทางก็ต้องพัง
อยู่หม่องใดปั๊มน้ำมัน
ประมาณ
ปั๊มน้ำมันอยู่หม่องใด
เลย
เลยโรงงานนี่ไปบ่
งานใหญ่ไป มันมีปริมาณหนึ่ง
เออ
ว่ามันเป็นงานค้า
แสดงว่ามันโค้งไงดิเนาะสิงเนาะแต่บัดมานี่ใกล้ๆนึงเนาะ มันเฮายางบรัดนี่ใกล้ๆนึงสมมุติว่าเฮายางไปทางถนนใหญ่นี่โค้งผู้โค้งพูดเลยพี่น้องเอ้ยผู้ อ่า แต่ช่วงนี้บ่ได้เข้าบ้านช่วงนี้ อยู่ เผาเครื่องเผาของแล้วอะเด้ผักหล่านี่เนาะทำเนาะ บ้านสิไปกับ เบิ่งเครื่องให้เว้าสิงเนี่ยเด้อเว้าสิงเงินไปซื้อขนมไปซื้อเอ็มร้อยก่อนเนาะ <laughs> ว่าสิบ่ดื้อลูกเพิ่นหอยพี่น้องเอ้ย นางงอๆมาแมม สมบ่เห็นสบุญมาเนี่ยบ่กล้ามาแล้วอะ ว่าสิงเนาะให้คนบ่เป็นดอกว่าสิงนะ เคยให้คนอยู่บ่ว่าสิง
บ่เคยเลย
หึ บ่เคยบ่ ให้คนบ่เป็น โอ
ว่าง่ายเออเด็กน้อยเอายังไงกล้าอยู่แบกผ้าใส่เลยแล้ว
้ ฮะ
เอายังไงเอาเลยแล้วผ้า
พอผู้ใหญ่นะกล้าให้อยู่แบกผ้าซะเลย
เนี่ยแล้วมาวันดีก็เปียกผ้าใส่เลยแล้ว
แบกโอ้ก็เจ้ามาดิชื่อนี่ก็สิแบกใช่หรือบ่
ว้า สุดดอกไฟเสียเด้
อืม ชุดออกไฟเสีย
ดอกไฟตรงนี้เสียเด้
ตอนที่อยู่หม่องมันแคมทางหันบ่ เออ
แต่ผ้ายางเลยแล้ว นั่งนี่
สิแบกผ้าจังได๋เจ้าบ่ได้เห็นเขา
บ่เห็นนะ
แน่
บ่เห็นแต่ว่าเห็นเกิบ
เห็นเกิบแต่บ่ฮู้ว่าเกิบไผวะ
ไป ถามแล้วแต่ว่า เออ ธิดาคนเก่ายังว่าไงฮะ
ยาและมันแล้วไปได้ว่าสิไงบ่เว้าก็ยาเนาะ ว่าแล้วมันสิบ่ดี บางทีเฮาบ่มีหลักฐานเนี่ยมันสิยาก พอหลอดไฟนั่นก็เสียไปโดนแล้วทางผู้ใหญ่เพิ่นก็ซื้อให้ใหม่เลย หรือว่าเฮานอนบ่ฮู้เมื่อเอง เจ้าก็นอนคักอยู่ดีวะ เขาเจ้ามาแย่ก้นก็ยังบ่ฮู้เมื่อ ตอนนั้นเนี่ยเราว่าเจ็บท้องเนาะว่าสิง เจ็บท้องตอนนะ โดยมารถไฟเสียแล้วเราอะ <laughs> ป้าสั่นเมื่อป้าเด้อสิ่งเด้อวันนี้เด้อ ติดหนี้เด้อ นอนแนวสู้กำลังเด้อ จะมันมาวันหน้าสิซื้อมาฝากเด้อ <laughs> ป้าเมื่อก่อนเด้อล่ะเด้อ โดยสบายดีเด้อว่าสิ่งเด้อเนาะ โดย ไปสบายดีป้าลุงเนี่ย
สบาย
โดย <laughs> บอกว่าผู้สาวอยู่ในรถเดี๋ยวยิ้มแป้นเดี๋ยวถ้าจริงบอกว่า ผู้น้อยพุ่น พอเราไปยิ้มแป้นเลยทางนี้เฮ้ยพี่น้องเอ้ย พอดีทางสบุนกับมาเวียกด่วนเฮ้ยพี่น้องเอ้ยบ่ได้ไปหันค่าเลย มาไหนมาไหนสิซื้อของมาฝากทางบ่สิงมันติดหนี้ก่อนมื้อนี้ว่าเนาะ กลับมาเยี่ยมมายามจังใดก็ขอขอบคุณขอบคุณทางผู้หลักผู้ใหญ่ที่ได้สดซอยทางบ่สิงเข้ามาเด้อเพื่อนพี่น้องเอ้ยทุกๆคน ที่บ่ได้ซื้อเอ็นน้ำเนาะแล้วก็บ่ได้ซื้อเอ่ยซื้อ ทางผู้หลักผู้ใหญ่ โดย มีแต่ทางสบุญกะมีทั้ง เอื้อยเพิ่นเนาะเอื้อยจูดี้เพิ่นพี่น้องเอ้ยสมทบซื้อทีนี่แหละ10,000 บาทตอนนั้นก็มีแต่เอื้อยเพิ่นซอยมาทางสบุญแต่ว่าเรื่องเกี่ยวกับเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานหรือว่าเฮ็ดหัวเฮ็ดแคหรือว่าเฮ็ด เครื่องต่างๆนี่บ่มีเพิ่นพี่น้องเอ้ยมีแต่ทางผู้ใหญ่ทางวอแสนเพิ่นแล้วก็ทางบ่อแอนเพิ่นเนาะ จังไดก็ขอขอบคุญขอบคุณเนาะแล้วก็ทางสบุญมาบ้านเฮาให้พี่น้องเอ้ยหลายๆคนซอยสมทบกันเข้ามา จังไดก็ขอขอบคุณขอบใจขอขอบคุณขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาเป็นกำลังใจ แห่งใจตลอดมาเด้อให้พี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ทางเฮาก็สิได้ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนขอกล่าวว่าสบายดี